สวัสดีแฟนๆ Superbike ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจาก Honda นะฮะก็คือการรีวิว CRF สี่ห้าศูนย์ RL นะครับ ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเอาใจเข้าสู้เอาตัวเข้าแลกเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งล้มทั้งสไลด์ใช้งานจริงอย่างหนักหน่วงเลยจริงๆนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้เนี่ย ในครั้งนี้เนี่ยเรามาทดสอบกันที่บริเวณเขาไม้แก้วนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ทาง เอ พี Honda เนี่ยจัดรอบสื่อมวลชนเนี่ยให้ได้สัมผัสสมรรถนะตัวแรงเนี่ยกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ หลังจากการทดสอบกันไปแล้วเนี่ย ทางเราเองก็ได้รวบรวมเป็นจุดเด่นนะครับ ทั้งหมด เก้า จุดนะฮะได้ดังนี้นะครับ เรามาพูดถึงจุดเด่นจุดแรกกันเลยนะครับ ก็คือตัว CRF สี่ห้าศูนย์ RL คันนี้เนี่ยเป็นรถตระกูลแชมป์นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นแชมป์ดาก้าแรลลี่นะครับ รายการแข่งสุดโหดนะครับ ที่มีระยะทางร่วม แปดพัน กิโลเมตรนะครับ เป็นการคว้าแชมป์ในรายการนี้ถึง สอง ปีซ้อนนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ด้วยรถ Honda CRF สี่ห้าศูนย์ Rally นะครับ และยังคว้าแชมป์ดับเบิลแชมป์นะครับ ในรายการมอเตอร์ครอสชิงแชมป์โลกเนี่ยอย่าง เอ็ม เอ็กซ์ จี พี ด้วยนะครับ แต่ในรายการนี้เนี่ยเป็น CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ ดับเบิลยู นะฮะ จึงทำให้ทาง Honda เนี่ยอยากจะต่อยอดความยิ่งใหญ่จากสนามแข่งลงสู่ถนนนะครับ ให้คนทั่วไปเนี่ยได้สัมผัสความเร้าใจความแรงของรถตระกูลนี้เนี่ยที่มีดีกรีแชมป์อีกด้วยนะฮะ เรามาดูจุดเด่นข้อที่สองนะครับ ความแรงที่สัมผัสได้เนี่ยจุดเด่นเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยที่ใช้พื้นฐานเดียวกับเครื่องยนต์ CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ ที่เป็นเครื่องรถแข่งมอเตอร์ครอสนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะสูบเดียว สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ เกียร์คันนี้เนี่ยมีทั้งหมด หก สปีด แต่ในตัวรถแข่ง CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยมีแค่ ห้า เกียร์เท่านั้นนะครับ จ่ายน้ำมันเนี่ยแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำคู่ พร้อมเสริมพัดลมไฟฟ้าเข้าไปนะฮะ ก็ทำให้อุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเวลารอบสูงๆเนี่ยยังคงอุณหภูมิที่คงที่นะครับ จุดระเบิดได้แม่นยำนะครับ แล้วก็รอบเครื่องยนต์เนี่ยยังแรงต่อเนื่องนะฮะ มาพูดถึงตัวแรงบิดของคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องๆรถสูตรเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ให้กำลังแรงบิดอยู่ที่ สามสิบสอง นิวตันเมตรนะครับ ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเนี่ย แรงบิดที่มารอบต่ำๆแบบนี้เนี่ย จะบอกเลยนะว่าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ให้ฟีลลิ่งที่แบบแรงบิดที่มารอบต่ำๆสามารถไต่เนินนะครับ หรือว่าเวลาใส่เกียร์ที่แบบสูงกว่ากว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ย เดินสามารถไต่ได้แบบสบายๆเลยครับ เนินนี่แบบเดินสบายๆเลยก็ว่าได้นะครับ เรามาพูดถึงเหตุผลข้อต่อไปนะครับสำหรับตัวโช้คอัพนะครับที่บอกว่าโช้คอัพเนี่ยเป็นตัวเทพเลยนะฮะ ช่วงล่างเนี่ยนะครับสามารถปรับได้เต็มระบบนะครับจากโชว่าทั้งหน้าและหลังนะครับในส่วนของตัวโช้คอัพด้านหน้าเนี่ย มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวแกนเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับและสามารถที่จะปรับตั้งค่าความแข็งอ่อนการคืนตัวการกดเนี่ยได้แบบเต็มระบบนะครับและในส่วนของตัวโช้คอัพเดี่ยวด้านหลังเนี่ยนะครับ ที่เป็นแบบเดี่ยวมี sub tank นะครับทำงานควบคู่กับตัวกระเดื่องทดแรงนะครับแบบ Pro-Link เป็นตัวกระเดื่องเนี่ยนะครับเป็นแบบเดียวกับตัว สี่ห้าศูนย์ อาร์ นะครับสามารถที่จะปรับตั้งค่าได้เช่นกันนะครับแบบเดียวกับตัวโช้คหน้า ในส่วนของตัว feeling ตัวโช้คเนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับต้องบอกเลยว่าประทับใจเลยสำหรับตัว อาร์ แอล นะครับในการทดสอบครั้งนี้เนี่ยมีการโดดเนินจ้ำเนินนะครับในการขับขี่บนทางดินหินลูกรังนะครับสามารถที่จะซับแรงกระแทกเนี่ยได้ทุกสภาพผิวถนนเลยก็ว่าได้นะครับมั่นใจขับขี่เนี่ยไม่มีย้วยเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เหตุผลข้อต่อไปนะครับสำหรับ CRF สี่ห้าศูนย์ RL ตัวนี้ให้ถังน้ำมันแบบไทเทเนียม นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าสนใจเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับถังน้ำมันที่ถูกออกแบบมาให้เล็กกระทัดรัดเนี่ยยังไม่พอนะครับยังเลือกใช้ตัววัสดุนะครับของตัวถังน้ำมันเนี่ยที่มีความแข็งแรงและก็น้ำหนักเบาอีกด้วยสามารถที่จะ บรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง เจ็ดจุดหก ลิตรนะครับและยังออกแบบติดตั้งเนี่ยตัวถังน้ำมันเนี่ยให้ balance กับตัวรถมากที่สุดพร้อมกับติดตั้งตัววาล์วตัดการทำงานการไหลของตัวเชื้อเพลิงเนี่ยเวลาเรารถล้มนะครับหรือรถสไลด์หรือรถนอนอยู่ที่พื้นเนี่ยนะครับตัวน้ำมันเนี่ยจะไม่ไหลย้อนออกตามรูต่างๆนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทาง Honda เนี่ย ยังเล็งเห็นความปลอดภัยตรงนี้ด้วยนะครับ เรามาดูกันที่ตัว เหตุผลข้อต่อไปนะครับสำหรับตัวดิสเบรกหน้าหลัง ระบบความปลอดภัยเนี่ยที่เป็นแบบตัวดิสเบรกนะครับที่ให้มาทั้งเบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังนะครับที่เป็นของ Nissin นะครับ ตัวจานเบรกนะครับถูกดีไซน์เนี่ยนะครับให้ออกแบบสไตล์ wave disc นะครับหรือว่าให้เราเข้าใจเนี่ยก็คือเป็นตัวจานเบรกแบบที่มีคลื่นนะครับก็จะไม่กลมนะครับมีการเซาะร่องนะครับ เป็นเป็นตัวคลื่นๆนะครับไม่เรียบนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะระบายความร้อนไล่ขี้ฝุ่นขี้ผ้าเบรกนะครับขี้ดิน นะครับด้วยการตัวเซาะร่องจานเบรกนะครับเผื่อเวลาเราเอาไปลุยในป่าบางทีเนี่ยนะครับตัวเบรกก็สำคัญไม่ใช่น้อยเลยนะครับบางทีก็ใช้ชะลอนะครับใช้เบรกบังคับทิศทางนะครับเวลาเลี้ยวอะไรเนี่ยทำมันได้อย่างปลอดภัยนะครับแต่มันจะสำคัญยิ่งกว่านะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเพราะว่าคันนี้เนี่ยสามารถที่จะขับขี่บนลมบนท้องถนนเนี่ยได้นะครับเวลาที่จะต้องหยุดรถ นะครับเบรกนะครับก็สามารถที่จะทำได้อย่างมั่นใจขับขี่ได้อย่างปลอดภัยนะครับ เรามาดูเหตุผลข้อต่อไปนะครับสำหรับอันนี้ก็คือ ภาระน้อยนะครับ ตัวรถเนี่ยน้ำหนักเบา ต้องบอกเลยว่าคันนี้เบามากนะครับ คันนี้เนี่ยมีน้ำหนักรวมทั้งคันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัมเท่านั้น นะครับ ด้วยวัสดุที่ใส่เข้ามาเนี่ยทั้งตัวเฟรมอลูมิเนียมแบบ Twin Sphere นะครับ เป็นเฟรมพื้นฐานเดียวกับตัว ซี อาร์ เอฟ สี่ห้าศูนย์ อาร์ นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ให้แบบลิเธียมมานะครับ ทั้งเล็กทั้งเบานะครับ แฮนด์อลูมิเนียมจาก Renthal โหอันนี้ต้องบอกเลยว่าแข็งแน่นอนนะครับ ขาตั้งแบบอลลอย นะครับ รวมไปถึงตัววงล้ออันนี้ที่ผมผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะครับ เป็นแบบ ดี ไอ ดี Dirt Star อันนี้บอกเลยว่าแข็งมากนะครับ เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ขนาด ล้อหน้าเนี่ย ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ล้อหลังเนี่ย มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว นะครับ เป็นแบบซี่ลวด ตัวล้อเนี่ยยืดหยุ่นเนี่ยสูง นะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบา คุณสมบัติของแต่ละอย่างที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยมีน้ำหนักเบามากขึ้นนะครับ มีน้ำหนักตัวรถที่เบา ลดภาระการขับขี่เนี่ยได้ดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เบาเนี่ยทำให้ลดภาระการขับขี่ แล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็น่าขี่มากนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ การ์ดกันแทกรอบคัน โห อันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ ชิ้นส่วนกันกระแทกถูกใส่มาเนี่ยให้พร้อมลุยจากโรงงานทั้งตัวนวมแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์ การ์ดเครื่องยนต์ การ์ดเบรกทั้งหน้าและหลัง นะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานใช้งานได้จริงนะครับ และก็มีประโยชน์อย่างมาก นะครับทำให้ประหยัดเนี่ยได้ไปหลายบาทเลยนะครับ เวลาซื้อคันนี้เนี่ยมาเนี่ยแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ทั้งตัวแฮนด์ตัวนวมต่างๆนะครับ ใช้งานได้จริงแล้วก็ปกป้องตัวรถได้จริงนะครับ คุ้มค่ามากจริงๆนะครับ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ความหล่อที่โดดเด่นโหอันนี้แน่นอนเลย เพราะว่าหน้าตาคันนี้หล่อโดดเด่นด้วยโคมไฟหน้าแบบรมดำนะครับ ระบบไฟส่องสว่างทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งคันนะครับ ที่ให้ความสว่างเนี่ยดูหล่อมากนะครับ แล้วก็ตัว fairing ชุดสีเนี่ยนะครับ เป็นสีแดงที่ออกแบบมาดูเพรียวบางนะครับ แนบชิดกับตัวเฟรมรถนะครับ พร้อมกับตัวเบาะหนังนะครับ ที่ ให้สีแดงมาจากโรงงานเลยทำให้ดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ รวมไปถึงตัววงล้อด้วยที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยตัว ดี ไอ ดี Dirt Star เนี่ยนะครับ เป็นวงล้อสีดำนะครับ พร้อมยางหนามทำให้ดูแบบ ดุดันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีตัวเรือนไมล์แบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ เล็กๆนะครับ ให้ฟังก์ชันมาแบบครบถ้วนนะครับ มองเห็นได้ง่าย ออกแบบมาได้หล่อจริงๆนะครับ คันนี้ เรามาดูเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับ จุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับ ที่จะทำให้คุณตัดสินใจซื้อเลยนะครับ ก็คือ คุ้มค่ามากๆ Made in Japan แล้วก็จดทะเบียนได้ สำหรับ CRF450RL คันนี้นะครับ เปิดราคาขายนะครับ อย่างเป็นทางการในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และยังถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สามารถที่จะจดทะเบียนได้นะครับ มีระบบส่องสว่าง ครบครันนะครับ ทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยวที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ และ สามารถที่จะขับขี่บนท้องถนนหลวงเนี่ยได้อย่างถูกต้องอีกด้วย เวลาเจอด่านบอกเลยครับ ขี่พิ้วเข้าไปเลยนะครับ สามารถที่จะยืนยันความถูกต้องเนี่ยได้หายห่วงเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ซี อาร์ เอฟ สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล คันนี้เนี่ย ท่อไอเสียเนี่ยไม่ได้แบบว่าดังแบบหนวกหูนะครับ แล้วก็สามารถจดทะเบียนได้เนี่ยแปลว่าตัวท่อเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับ เสียงเบามากถูกใจแน่นอนฮะคันนี้ เรามาพูดถึง feeling คันนี้กันบ้างนะครับ มันเป็นยังไงกันหรอ หลังจากที่ผมทดสอบรีวิวกันมาเนี่ยนะแบบเต็มๆทั้งวันหนึ่งนะครับ ขี่กันมาแบบเต็มที่เลยนะครับ ผมบอกเลยให้ท่องเอาไว้เลยนะครับ ว่ามันคือรถสูตรมอเตอร์คอร์สที่เครื่องยนต์เนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นั่นเอง นะครับ แต่ยังคงมีกำลังเครื่องยนต์เนี่ยที่ดุดันซ่อนอยู่ในตัวเองนะครับ มันพร้อมที่จะแบบ ปลดปล่อยออกมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ บิดไม่ดีเนี่ยมีรอยแน่นอนนะฮะ ต้องบอกว่า ทำความเข้าใจกับตัวรถสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงจะแบบบิดได้เต็มๆนะครับ ตอนแรกที่ผมลองขับขี่เนี่ยเครื่องยนต์นี่แบบคนเลยว่าแรงมากนะครับ จากคนที่ไม่เคยขี่รถสูตรหรือว่ารถแข่งอะไรมาก่อนนะครับ ถ้าได้จับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแรงติดมือดีจริงๆนะฮะ ในส่วนของ feeling ช่วงล่างเนี่ยเดิมๆเนี่ยถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับเอาไปลุยซะมากกว่านะครับ รับแรงกระแทกเนี่ยได้ดีมากอยู่แล้ว เพราะว่าตัวแกนโช้คหน้าเนี่ยขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตรเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใหญ่เอาเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่า เวลารับแรงกระแทกเนี่ยบิดเด้งเร่งลอยเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับ ส่วนถ้าใครจะนำมาขับขี่บนท้องถนนเป็นหลักเนี่ยก็ควรที่จะมีการปรับเซตช่วงล่างใหม่ให้แข็งและก็แน่นขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับตั้งค่าได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวโช้คอัพที่ให้มาเนี่ย ตัววัสดุแล้วก็ตัวการปรับต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเพียงพออยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ดีกว่านี้เนี่ยก็ควรหาล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เปลี่ยนเป็นยางทางเรียบมาใส่ขี่หล่อๆในเมืองเนี่ยบอกเลย หล่อไม่ใช่น้อยเลยแหละฮะ ในส่วนสุดท้ายนะครับจะขอกล่าวถึงท่านั่งการขับขี่นะครับที่ถูกออกแบบมาแบบรถมอเตอร์ครอส Enduro อยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วมันคือสไตล์รถแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ท่านั่งแบบนี้เบาะแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับการเอาไปลุยลุกยืนบิดตัวขยับก้นซ้ายขยับก้นขวานะครับ ต้องบอกเลยว่าการออกแบบมาแบบนี้มันคล่องตัวเอาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คล่องตัวมากๆเลยแหละ ส่วนถ้าใครจะเอามาขับขี่บนท้องถนนเนี่ย จากความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่ามันต้องให้มันชินกับตัวเอง ชินกับตัวรถเนี่ยกันสักพักหนึ่งแหละนะครับ แล้วมันก็จะดีขึ้นเองแหละ แต่ผมเชื่อเลยว่าถ้าใครชอบแนวนี้เนี่ย เวลาขี่ในเมืองอ่ะ เดี๋ยวมันก็ชิน แล้วก็ตัวรถเนี่ยมันมีลูกเล่นที่แบบแพรวๆเลยก็ว่าได้นะครับ เวลาใช้ในเมืองเนี่ย กล่าวสรุปไปเลยนะครับ สำหรับใครที่ สนใจรถสไตล์นี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากจริงๆนะครับ ทั้งการใช้งานความแรงของเครื่องยนต์ น้ำหนักตัวรถความคล่องตัวนะครับ รวมไปถึงการติดตั้งอุปกรณ์การ์ดป้องกันกระแทกของตัวรถเนี่ยมาให้จากโรงงานนะครับ ศูนย์บริการมาตรฐานเนี่ย Big Wing เนี่ยพร้อมที่จะให้บริการเนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะครับ ทั้งการ service การดูแลการเบิกอะไหล่ CRF สี่ห้าศูนย์ RL โมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เนี่ยสามารถที่จะจดทะเบียนขับขี่บนท้องถนนได้ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ยังไงก็คุ้มครับคันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากรีวิว CRF สี่ห้าศูนย์ RL คันนี้ไว้อีกสักคันหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะครับ รถวิบากรถโมโตครอสนะครับที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ขับขี่ในเมืองได้แถมจดทะเบียนได้นะครับ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากแฟนๆ SuperBike Thailand ด้วยนะครับ ฝากติดตามทุกๆช่องทางของเราด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารในแวดวงข่าววงการสองล้อนะครับ ทั้งตัว Facebook นะครับ เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ตัว YouTube นะฮะ ในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมีรถคันไหนมารีวิวให้ดูนะครับ มาขับขี่ให้ดูเนี่ย ยังไงก็ขอให้แฟนๆเนี่ยติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ